สวัสดีครับ ใน EP นี้ครับจะมาพูดถึงคำสั่ง output on output off นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้เปิดปิด output ของ mobile นะครับ ซึ่งในซอฟต์แวร์เราสามารถปิดได้ผ่านจากการกดตรงนี้นะครับ เปิดปิดตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเราจะทำโปรแกรมที่เป็นระบบ หรือใช้ PLC ผ่านตัวกลาง เราต้องมีฟังก์ชันนี้เข้ามานะครับผมครับเดี๋ยวเรามาลองทำโปรแกรมคร่าวๆดูครับ ชื่อว่า output ครับผมอันแรกผมใช้เป็น output on ก่อนครับก็ตั้งชื่อของฟังก์ชันบล็อกนะครับ นี้ผมใช้เป็น out on นะครับ out 1 on นะครับ แล้วก็ ARCL ก็นี่เป็น output name นะครับ เป็นตัวแปร string นะครับ เราก็ต้องมีเครื่องหมายฟันหนูครับ อันนี้ผมจะให้เป็น out 1ครับ แล้วก็เป็น o ตัวเล็กนะครับ out 1แล้วก็มี contact สักตัวครับ ไปสั่ง out switch on out 1แล้วก็อันนี้ผมต้องมี on ก็มี off ด้วยครับนะครับก็ตั้งชื่อ นี้ผมก็ off out 1 off นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็น ARCL connect เหมือนกันครับ ก็ output name ก็เป็นตัวแปร string เหมือนกันนะครับ ผมก็จะเป็น off out 1ครับ นี้ผมก็ใช้ switch off มาลองเทสโปรแกรมดูครับ ก็ออนไลน์แล้วก็ transfer เข้าไปก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับ ครับ ก่อนอื่นก็ต้องให้ Mobile กับ PLC Connect กันก่อนครับ เมื่อ Connect แล้วก็มาลอง test โปรแกรมดูครับ แล้วก็ลอง Switch On ครับ รู้แล้ว เช็คในซอฟต์แวร์ของ Mobile Partner นะครับ Digital I/O จะเห็นได้ว่า ตอนนี้ out 1 on นะครับผม เดี๋ยวลองไปลอง off ดูครับ ปึ๊บ off แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า out 1ได้ off แล้วนะครับ คำสั่งนี้ก็อยากให้ทุกคนลองไปประยุกต์ใช้นะครับ ว่าประมาณว่าเมื่อถึงตำแหน่งนี้ให้ out นี้ on เพื่อไปทำงานต่อยังไงอย่างต่อไปนะครับ เดี๋ยวลองทำกันดูได้ครับ อันนี้ก็ขอจบการใช้ฟังก์ชัน output on output off เท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใน EP ต่อไปครับ ขอบคุณครับ